อ่าวันนี้ยังคงอยู่ในเรื่องของการคูณเศษส่วนค่ะ แต่วันนี้จะต่างจากวันก่อนๆคือ จะเป็นเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละลูก ดูบนทีวีนะคะ การคูณเศษส่วนให้นักเรียนพิจารณาดูข้อนี้สองคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง สองคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนั่นหมายความว่าเอาหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองไปคูณกันกี่ครั้งคะ
สอง
สองครั้งก็เหมือนทำมาสองครั้งเนาะแบบนี้ทำแบบนี้สองครั้ง ก็จะได้ว่าหนึ่ง สองแล้วก็เอาครึ่งกับครึ่งกลายเป็น
สาม
สาม แต่เราไม่สามารถที่จะมานั่งวาดรูปได้ทุกข้อถูกต้องไหมลูก
ใช่
เราก็เลยต้องรู้จักหลักการคูณเศษส่วนครูขอทบทวนหลักการคูณเศษส่วนค่ะ ขอถามไผ่กฎข้อที่หนึ่งของการคูณเศษส่วนคืออะไรคะ
หาเลขมาหารเป็นคู่คู่จนจนกว่าจะหารไม่ได้
อ่านพร้อมกันค่ะ
หาเลขมาหารเศษและส่วนเป็นคู่คู่จนกว่าจะหารไม่ได้
กฎข้อที่สองเอิร์ธเมื่อหารไม่ได้แล้วทำยังไงต่อ
เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับ
อ่านกฎข้อที่สองค่ะ
จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน
จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรต่อเปรม
ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายครับ
ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายทั้งหมดทั้งมวลนี้จะทำได้เมื่อเป็น
เศษเกิน
นี่แหละค่ะอันที่สี่นี้เรากำลังจะเรียนกันในวันนี้การคูณเศษส่วนจะทำได้เมื่อเป็นเศษเกินหรือเป็นเศษส่วนแท้เท่านั้นจะไม่มีการเอาจำนวนคละไปคูณเลยสังเกตดูดีๆนะคะครูจะอธิบายฟังข้อนี้สองคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเราก็เขียนโจทย์ออกมาหนึ่งครั้งแล้วเราก็ต้องนึกว่าสองเนี่ยเป็นเศษส่วนคือเศษสองส่วนอะไรลูก
หนึ่ง
เศษสองส่วนหนึ่งคูณด้วยเราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินท่องคาถาว่า
ให้เป็นเศษ ล่างคูณหน้าบวกบนตัวส่วนคงเดิม
ล่างคูณหน้าบวกบนตัวส่วนคงเดิมสองหนึ่ง
สอง
บวกอีกหนึ่งเป็น
สาม
กลายเป็นเศษสามส่วนสองก็จะได้แบบนี้มีใครงงไหมคะไม่มีต่อนะถ้าครูเขียนใหม่ครูเขียนแบบนี้ผิดไหมคะ
ส่วนสอง ไม่ครับ
สองคูณสามส่วนยาวหนึ่งคูณสองก็ได้สองไปเลยเนาะไม่ผิดกฎข้อที่หนึ่งบอกว่าไงคะ
หาเลขมาหารเศ และส่วนเป็นคู่คู่
อ้าว
จนกว่าจะหารไม่ได้ ไม่ได้
จับคู่ให้หน่อยค่ะคุณไทเกอร์ จับคู่ระหว่างอะไรกับอะไร
สองกับสอง
เอ้ยเห็นเลขเดียวกันสองกับสอง ช่วยค่ะ
สองสองสองหนึ่งสอง
สอง สอง
สองหนึ่งสอง สองตัดตัวบนได้
สองสอง สองเอ้ยได้หนึ่ง
สองหนึ่ง
หนึ่งครั้งหมดแล้วหรือยัง
ยัง
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
ยัง
หมดแล้วไม่ต้องเอาหนึ่งกับหนึ่งแล้วหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งตัดกันไปตัดกันไปสิบรอบก็ไม่หมดหนึ่งก็คือจบแล้วทำยังไงต่อกฎข้อที่สอง
จากเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน
สามคูณหนึ่งเป็น
สาม
แล้วก็ตัวส่วนเป็น
หนึ่ง
กลายเป็นเศษสามส่วนหนึ่งเอ๊ะเศษสามส่วนหนึ่ง
เสร็จเกินเสร็จเกิน
อยู่ อยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังคะ
ย
ยั
ั
ง
ง
เราเขียนไหมคะสามส่วนหนึ่ง
ไม่
วันนี้หนูเอาเงินมายี่สิบส่วนหนึ่งบาทค่ะคุณครู
ไม่ได้
วันนี้วันที่สิบหกส่วนหนึ่งค่ะเราเขียนไหมคะ
ไม่
ถึงแม้ว่าทุกเลขบนโลกใบนี้จะมีส่วนเป็นหนึ่งเราไม่ต้องเขียนค่ะดังนั้นเราตอบว่าอะไรคะ
สาม
ตอบสามค่ะเพราะหนึ่งไปหารสามได้สามเต็มๆก็คือสาม
อ๋อ
เข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจแล้ว
อีกสักข้อค่ะ
แม่ง
ตรงไหนลูกอ่าก็นี่ไงอันนี้ใช่ไหมล่างคูณหน้าบวกบนตัวส่วนคงเดิมทำจำนวนคล้ายเป็นเศษเกิน
แล้วก็ใส่หนึ่ง
เข้าใจยังคะ
เข้าใจแล้ว
อ่าอีกสักข้อค่ะลูก
จะได้ไม่งง
อ่าทบทวนการคูณเศษส่วนและจำนวนคละกฎข้อที่หนึ่งคืออะไรนะ
จะ
หาเลขมา
อะไรมาหารเศษ
และส่วนเป็นคู่คู่
จน
จนกว่าจะหารไม่ได้
แล้ว
เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน
ยังไงต่อ
ทำให้
ทำให้อยู่อย่างง่าย
ทำได้
ทำได้เมื่อเป็นเศษเกิน
ถ้าเป็นจำนวนคละต้องทำให้เป็นเศษ
เศษเกิน
พิจารณาโจทย์ข้อนี้ค่ะอ่านโจทย์จ้า
จำนวนเศษเศษ
จำนวนเศษ ห้าส่วนเก้าคูณสามเท่ากับ
วงเล็บ
วิธีทำ
อันดับแรกทำยังไงคะ
เขียนโจทย์
ลอกโจทย์
ลอกโจทย์แล้วไงต่อ
ลอกโจทย์ เอาเอาตัวล่างไปหารตัวบน
ทำจำนวนคละ
ให้เป็นเศษเกิน
โดยท่องคาถาว่า
ล่างคูณหน้าบวกบนตัวส่วนคงเดิม
เก้าหนึ่ง
เก้า
เก้าบวกห้า
สิบ
สี่
สี่ส่วน
เก้า
คูณด้วยสามส่วน
หนึ่ง
เก่งมาก
อ๋อ
ครูยุบรวมเป็นแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้
เพราะหนึ่งตัวนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ใช่ไหมคะหรือจะเขียนคูณหนึ่งข้างล่างก็ได้
อ๋อ
จับคู่ค่ะ น้ำว้า
เก้าสามคูณเก้าค่ะ
สามกับเก้าเอาแม่อะไรคะคุณ ลูกจันทร์
ไม่ค่ะ
แม่สามทุกคนช่วยค่ะเอาสามตัดสามก่อนไอ้สามตัดเก้าก่อนค่ะ
สามสามเก้า
สามสามเก้าสามตัดสามได้กี่ครั้ง
หนึ่ง
หมดแล้วหรือยัง
หมดแล้ว
สามตัดสิบสี่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไงต่อลูก
จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน
สิบสี่คูณหนึ่งเป็น
สิบสี่
ส่วนด้วย
สาม
ก็ได้เป็นสิบสี่ส่วนสามจบ
ยังครับ
ยัง
เอาตัวล่างไปหารตัวบน
จบ อันนี้เป็นอะไรอยู่ตัวนี้เป็นอะไรอยู่
เศษเกิน
ต้องทำเศษเกินให้เป็น
จำนวน
โดยการเอา
ตัวล่างไปหารตัวบน
สามไปหารสิบสี่ได้กี่ครั้งเต็มเต็ม
สี่สี่
สามสี่
สิบสอง
เหลือเศษ
สอง
ส่วน
สิบสาม
ส่วนสามได้เป็นจำนวนเต็มสี่ส่วนสองส่วนสามใครเข้าใจยกมือขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ
ลุยการบ้านเลยไหมคะ
เลย
อ่าการบ้านวันนี้หน้าอะไรลูก
สามสี่ ชิลิชิลิ
การบ้านวันนี้หน้าอะไรคะ
สามสี่
อ่ะเปิดจ้ะเปิด
ผิดมุมเลยค่ะ
หน้าสามสิบสี่
แต่ก็ถูกนะได้สิ
ใช่ไหม
ครับผม
อ่าหน้าสามสิบสี่เหมือนบนกระดานไหม
มือ
อ่าเหมือนกันเลยค่ะง่ายๆมีข้อที่เหมือนคือข้ออะไรลองดูซิ
ลอกลอกหนึ่งข้อ ข้อสี่ครับ
ข้อไหนคะ
ข้อสี่ครับ
เราทำข้อสี่ก่อนเลยค่ะ
ครับผม
แต่ห้ามดู
บนกระดาษ
ทำด้วยความเข้าใจไม่ได้จริงๆค่อยเงยหน้าดู
ครับครับครับผม
ลุยค่ะ นักเรียนที่เรียน on hand
ใช้ย้อนไปหาหนึ่งได้ไหมครับ
ครูคะใช้ปากกาใช่ไหมคะ
อ่านักเรียนที่เรียน on hand นะคะให้นักเรียน
โหตายไม่
ทำงานแล้วส่งครูด้วยนะคะดูคลิปให้เข้าใจแล้วก็รีบทำค่ะ
ครูคะผมใช้เป็นดินสอ